แต่ก่อนอื่นที่เราจะพูดถึงเรื่องเอฟเอคัพเนี่ยนะฮะเข้าหน้าผมนิดนึงนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเราต้องเป็นการเป็นงานนิดนึง
ครับ
นะครับเพราะว่าเหตุเกิดเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา
ยังไงพี่
ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
บาเยิร์นมิวนิกครับได้แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้ใครเป็นแฟนบาเยิร์นนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บาเยิร์นมิวนิกครับได้แชมป์8สมัยซ้อนครับ
เดี๋ยว เราได้ไป2 สัปดาห์แล้วพี่
ฮะ
ได้ไป2 สัปดาห์แล้วพี่แมนซีเขาเสมอแพ้เชลซีไปแล้วพี่
อะไรทำไมอะ
ก็ขาดแล้วไง
แมนซิตี้แพ้เชลซี
ครับ
แต้มขาด
ขาดแล้วพี่
เอาไอ้เหี้ย ลิเวอร์พูลได้แชมป์แล้วเหรอ
แชมป์แล้วครับพี่
เอายังไม่รู้เรื่องเลยอ้าวโอ้โหเพิ่งรู้เนี่ยงั้นขอแสดงความยินดีกับบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะ
ไม่ได้เอะใจเลยเพิ่งรู้ โอ้โหพี่จอม
ครับผม
ขอหน่อยเหอะ30 ปี
ฮะ
คุณแม่พี่ขอบคุณขอบคุณ
โอเคโอเคโอ้ดีใจกับพี่ตุ้มกับคุณกุยด้วยนะฮะคุณตังกุยเอางี้คุณกุยบิวแฟนเด็กหงส์เนี่ยยังอยู่มันอยู่แช่งผีป่ะเนี่ย
นะ พูดหรือว่าแฟน เข้ามาคือ Siamsport เนี่ยมีรายการใหม่รายการของแฟนลิเวอร์พูลโดยเฉพาะพี่จอมก็
ไม่ต้องเอาผมไปนะผมไม่เกี่ยวไม่ต้องเอาไม่ต้องมายุ่ง
พี่จอม เขาวางไว้แล้วพี่
ไม่ต้องมายุ่งกู
รายการเด็กหงนะ คอมเมนต์นะครับ
เป็นไงฮะ
อยากให้เชิญพี่บอบูมาเชิญพี่จอมมา
ก็จะเอากูมากระทืบไงโอ้โห
ไม่หรอก
ผมเพิ่งเข้าใจวันนี้พี่ตุ้มว่า
ว่า
คำว่ามืดฟ้ามัวดินตั้งแต่เช้าวันศุกร์นะ ผมเปิดมือถือได้เข้าเฟซเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนผมที่มีอยู่เนี่ยโอ้โหร้อยวันพันปีมันไม่เคยออกตัวมันไม่เคยแสดงตัววันนั้นแบบเต็มเต็มตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย
อ่า
ลิเวอร์พูลได้แชมป์เนี่ย อันดับหนึ่งของ ในชีวิตที่เคยเจอ
อ้าวถูก
ที่แรงที่สุด
แรงจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลพอมาฤดูกาลใหม่เนี่ยเหมือน10 ล้อเบรกแตกจริงๆคือ้
โอ
ชนกระจุยเลย
ก็เตะ27นัดแรกชนะ26 เสมอ1
26 เอาง่ายๆถึงขนาดถึงตอนนี้เสียไปแค่7 แต้มอ่ะ
ทำลายทุกอย่างเลยนะ
หลุดเสมอ2 แพ้ 1 ใช่ฮะ
ฤดูกาลนี้ทำลายหลายอย่างเลย
ก็ไอ้สถิติโหแต้มสูงสุด
แต้มสูงสุด
ชนะในบ้านไม่มีทีมไหนชนะในบ้าน 100% นะ
แล้วก็ได้เร็วที่สุดอันนี้ไม่ได้นับวันเดือนปีนะ
อ่า
นัดจำนวนนัด
นับ เหลือ 7นัดได้แชมป์เนี่ยไม่มีใครทำได้
อืม
ผมไม่เคยเห็นนัด31นัด เกิดมาไม่เคยเจอ
เต็มที่คือ5นัด5 นัดนี่
คือตั้งแต่ดูบอลอังกฤษมาไม่เคยเจอเลยอ่ะ
ใช่ คุณภัทรพลถามมาพี่จอม
ครับ
ช่วยบอกประโยชน์ของลินการ์ดหน่อยครับ
ยืนให้ครบ11ตัวไง
อันนี้เป็นประโยชน์เหรอ
ยืนให้ครบ11ตัวแล้วก็ลินการ์ดนี่มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับ
ครับคือ
คือเป็นกองหน้าตัวรับอาจจะเป็นลินการ์ดเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยลินการ์ดกับมาต้า
จะ
มีโอกาสโดนเปลี่ยนตัวออกมากที่สุดอาจจะเป็นแรดฟอร์ดอาจจะเป็นมักซิยาวได้ลงมาก่อนคือตอนนี้นะฮะผมบอกให้เลยแมนยูเนี่ยควรทำอะไรที่แบบชัวร์ๆเอาแน่นอนเอารัดกุม
<laughs> อย่าเสี่ยง
อย่าไปทำอะไรที่แบบว่าไปทะเลอะทะล่าเพราะว่าช่วงนี้
อย่า ทะเลล่า
เอาง่ายๆวันนี้ถ้าแมนยูตกรอบ FA ครับนะพรุ่งนี้มึงไม่ต้องไปไหนกันเลย ไม่ต้องไปไหนกันเลยธรรมดาเนี่ยมึงเข้ารอบมึงก็ไม่ต้องไปไหนอยู่แล้วแล้วถ้าแมนยูตกรอบเข้าอีกมึงไม่ต้องทำอะไรแล้วพรุ่งนี้มึงต้องทำอะไรแล้ว
เพราะลิเวอร์พูลเพิ่งเป็นแชมป์
หนักกว่าเดิมเป็น2 เท่า
แล้ววันนี้เตะ
แล้วมาตกรอบเพราะแบบนอริชอย่างนี้นะโอ้
ฮะ
ไม่แล้ววันนี้ที่สำคัญเตะโดดๆคู่เดียวด้วยครับคือแบบโอ้โหเจ๋งเลย
อารมณ์อันดับ 6
ลงไปแล้ว นะโดนวูฟแซง
รวมอันดับ 6
เออจริงไม่ต้องออกไปไหน
พี่ฟูอยู่ไหมเพราะตอนนี้ลินการ์ดเขาหัวหยิกหยอยเลยก็ช่วงโควิดก็ไม่ได้ตัดผม
เป็นพี่ฟูแล้วเหรอพี่อ๋อ
หัวหยิกหยอยเลย
เหมือนจะ
นะ
เดี๋ยวต้องดูนิดนึง
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึงเดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
ก่อนไปพักนะครับ
ลินการ์ดอยู่ฮะเห็นแล้ว14อยู่
<laughs> ถ้าอยู่ครบ
มึงไม่เปลี่ยนตัวเลย ยิงไปฉลับ
ก็
ลูกยิงของกรีนวูดนะไปฉลับบอลกำลังจะเข้านะแต่ว่าทีมครูเนี่ยพุ่งมาทัน
ครูนี่ได้เรื่องรูปร่างที่สูงใหญ่
พุ่งเหมือนฝึกไว้รับจุดโทษเลยเนี่ย
พี่ตุ๋ยไปพูดอย่างนี้พี่เสียว
หมดเวลาแล้วนี่
หมดเวลา
คุณมากนะครับ
คุณออม ทาคลอง ง่วงจะตายห่าอยู่แล้ว
ลุยกันต่ออีกเกือบ30 นาที
โอ้โหกูกลับบ้านกูกินข้าวแกงพอดีเลยเนี่ย
ใช่ไหม
เอาอยู่ไหม
มันเสียดายว่าตอนที่บอลมันเปลี่ยนได้5 คนเลยนะ
ครับ
ไอชุดที่เล่นกับเชฟฟิลด์มึงลงไปครึ่งแรกก่อนได้ไหมเอาบทไปครึ่งแรกก่อนเลยแล้วค่อยเปลี่ยนพักอ่ะ
นำแล้วค่อยทยอยออกนะพี่นะ เพราะพี่ตุ้มบอกว่าจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ว่าถี่อะไรสักขนาดนั้นมัน
ไม่ทีแล้วมันไปพักตั้ง2 วัน
ก็พักเนี่ยวันอาทิตย์วันจันทร์แล้วก็ค่อยไปเล่นกับไบรตันแล้วก็บอลกำลังมั่นใจบอลกำลังต่อเนื่องอยู่โมเมนตัมกำลังดีอยู่
ใช่มัน
แหมคือ
อ้าว
ได้จนได้โอ้
โอ้จนได้แม็กไว
แม็กควาย
จะดูจุดโทษซะหน่อย
เนี่ยแม่เด็กที่บอกโล่งกันเป็นแถวพี่ตุ้ม
โล่งเหรอ
เหรอลงแล้ว
โล่งหมดอะแต่ยังไงก็ตามนะฮะถึงวันนี้แมนยูจะชนะพรุ่งนี้ก็ไม่ควรออกจากบ้านอยู่ดีนะฮะผู้ตัดสินเป่าหมดเรียบร้อย
หมด จบ
เด็กผี
เข้ารอบรองชนะเลิศ
เอ้ยลงตูดซึ่งถ้าแมนยูตกรอบเนี่ยเท่ากับว่า ลิเวอร์พูลได้แชมป์เมื่อวันพฤหัส โดนวูฟแซงขึ้นมาที่5 คู่แข่งเหลือ10ตัวมึงยังไม่ชนะเขา
แล้วก็
พรุ่งนี้ครั้งขึ้นทั้งร่องอ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นะอายุ
กล้องช่วยซูมเสื้อคุณกุ๋ยนิดนึงฮะ
อ่า
ก็ซูมเสื้อซูมนิดนึงฮะนี่ตัวอะไรฮะคุณกุ๋ยฮะ
หงครับ
เอาหงนะ นี่หงชูถ้วยพรีเมียร์ลีก
ชูถ้วยชูถ้วย
นะครับแล้วก็แชมเปี้ยน19-20
อันนี้ใส่ได้แล้วเพราะว่าแชมป์แน่นอนแล้ว
หงปากเหมือนเป็ดเลยนะ
นะ แฟนบอลลิเวอร์พูล
พี่ตุ้มเด็กหงนะอันนี้ต้องบอกออกตัวไว้ก่อนพี่ตุ้มเด็กหงนะ
เรื่อง คำว่าเป็ดนี่เขาคำต้องห้ามพี่
พี่ ถ้าพี่พูดเป็ดนะพี่เดี๋ยวพี่ดูในเมน
เราต้องห้าม
บอกรูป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 
ห้ามพูดเป็ดอย่าพี่อย่าพูดคำว่าเป็ดนะ
ไม่ได้เลยพี่ตุ้มคำนี้ต้องห้าม
เพราะว่าทุกครั้งนะที่มีใครพูดคำว่าเป็ดมาแล้วผมเงยไปดู ในเมนต์น่ะมันจะมีคนถ้าคนอย่างน้อยหนึ่งคนมันจะบอกว่าเป็ดพอง
มาแหละ วันนี้เราสามพี่จอมมีอะไรพี่
งั้นลงไปอ่านเมนต์ทีไร
สนุกอ่ะ
มึงจะด่ากันทำไมวะเนี่ยงงไม่เข้าใจเนี่ยมึงจะด่ากันเนี่ยหมาเป็ดโพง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 
มีห้องเนี่ย
กาบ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 โพงโพงไอสัตว์ไม่มีเหี้ยอะไรทำไงวะ